สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชารักการอ่านเรื่องตามรอยไดโนเสาร์สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครในเรื่องกันค่ะว่ามีไดโนเสาร์ชนิดไหนหรือว่าสายพันธุ์ไหนกันบ้างค่ะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องตามรอยไดโนเสาร์นะคะ จะมีตัวละครหรือว่าไดโนเสาร์ทั้งหมด หก สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่อะเพทอซอรัส หรือเราจะเรียกว่าคอยาวยักษ์ใหญ่ใจดีค่ะ สเตกอซอรัส หรือกิ้งก่ามีหลังคา เทอราโนดอน เป็นนกยักษ์ใจดำค่ะ บาคิออซอรัส หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าแบรคิออซอรัสนั่นเองค่ะ เป็นคอยาวเหมือนอะเพทอซอรัส แต่ว่าหางของเขาเนี่ยจะสั้นกว่า เวลาเดินนะคะ คอของเขาก็จะตั้งฉากกับพื้นค่ะ คล้ายๆกับยีราฟนั่นเอง Triceratops Tri แปลว่า สาม นั่นเองค่ะ คนไทยจะเรียก Triceratops ว่า สาม เขา แต่ว่าจริงๆแล้ว Triceratops เนี่ยมีเขาแค่สองเขา อีกอันนึงที่โผล่ออกมาเนี่ยจะเป็นหนอคล้ายๆนอแรดค่ะ และตัวละครหรือว่าไดโนเสาร์สายพันธุ์สุดท้ายในเรื่องก็คือทีรันนอซอรัสค่ะ หรือเราจะเรียกว่า T-Rex จอมโหดนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรื่องนี้เลยนะคะ ก็คืออะแพทอซอรัสค่ะอะแพทอซอรัสเนี่ยเขาจะเป็นลูกไดโนเสาร์ตัวเล็กๆที่เดินทางผจญภัยไปยังที่ต่างๆนั่นเองค่ะ อะแพทอซอรัสนะคะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือบรอนโทซอรัสนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นไดโนเสาร์กินพืช แล้วก็อยู่ในสกุลซอโรพอดนั่นเองค่ะ และจะมีลักษณะคอยาว แล้วก็ลำตัวมีขนาดใหญ่ และหางของเขานะคะก็จะยาวมากๆด้วยค่ะ เด็กๆลองสังเกตที่หัวของอะแพทอซอรัสสิคะ หัวของเขานะคะจะมีขนาดเล็ก แต่ว่าขาทั้งสี่ข้างเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มาก เพื่อรองรับน้ำหนักตัวของเขานั่นเองค่ะ เมื่อโตเต็มที่นะคะอะแพทอซอรัสของเราเนี่ยจะมีความยาวถึง เจ็ดสิบห้า ฟุตค่ะ และสูงกว่า สิบห้า ฟุตเลยค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือสเตกอซอรัสนั่นเองค่ะ หรือเราจะเรียกว่ากิ้งก่ามีหลังคาค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชจำพวกสะโพกนกที่มีเกราะป้องกันตัวจำพวกแรกๆนั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นของสเตกอซอรัสนะคะก็คือจะมีขาหน้าสั้นและปากเล็กค่ะ มีแผ่นเกล็ดเรียงบนหลัง ยาวไปจนถึงปลายหางค่ะ ซึ่งแผ่นเกล็ดนี้นะคะมีไว้เพื่อขู่ศัตรูเท่านั้นค่ะ โดยเขาจะสูบฉีดเลือดไปที่เกล็ด และช่วยในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีหนามแหลมที่ปลายหางนะคะ เอาไว้ป้องกันตัวจากไดโนเสาร์กินเนื้อในยุคนั้นค่ะ เทอราโนดอนหรือว่ากิ้งก่ามีปีกนะคะ เขาจะเป็นพวกเทอโรซอร์หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้ค่ะ เมื่อเทอราโนดอนกางปีกนะคะ ปีกของเขาจะยาวมากกว่า หก เมตรเลยทีเดียวค่ะ และลักษณะเด่นของเทอราโนดอนนะคะ ก็คือจะมีหงอนแข็งอยู่ที่บริเวณหัวค่ะ นอกจากนี้นะคะที่บริเวณปีกของเทอราโนดอนเนี่ยเขาจะมีพังผืดแบบเดียวกับค้างคาวค่ะ และมักจะอาศัยอยู่ตามหน้าผาสูง กินปลาเป็นอาหารค่ะ นิสัยของเขานะคะก็จะก้าวร้าวตลอดเวลาเขาก็เลยมีฉายาว่านกยักษ์ใจดำนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือบาคีออซอรัสค่ะ หรือว่าเราจะอ่านเป็นแบรคิออซอรัสก็ได้นะคะ เขาจะเป็นซอโรพอดขนาดใหญ่เช่นเดียวกับอะแพทอซอรัสค่ะ บาคิออซอรัสนะคะจะมีคอยาวแล้วก็ลำตัวยาว สามสิบ เมตร สูง สิบสามถึงสิบห้า เมตรค่ะ แล้วลักษณะเด่นของเขานะคะที่บริเวณจมูกบนกระหม่อมนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆ เขาจะมีโหนกยื่นขึ้นมาชัดเจนมากๆเลย หางเขาจะสั้นกว่าอะแพทอซอรัสค่ะ นอกจากนี้ขาหน้าก็จะยาวกว่าขาหลังอีกด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้ลำตัวของบาคิออซอรัสเนี่ยลาดลงแบบยีราฟ และส่งผลให้ส่วนคอของบาคิออซอรัสตั้งชันสูงกว่าอะแพทอซอรัสนั่นเองค่ะ ทำให้เขาสามารถหาใบไม้บนยอดสูงได้ดีกว่าพวกอื่น แล้วก็ยังมีประโยชน์ในการมองเห็นไดโนเสาร์กินเนื้อแต่ไกลอีกด้วยค่ะ Triceratops Triceratops นะคะ ภาษาไทยก็คือไดโนเสาร์สามเขานั่นเองค่ะ เขาจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชจำพวกเฟิร์นและสนนั่นเอง ซึ่งจะเป็นพืชเนื้อหยาบค่ะ จะงอยปากของ Triceratops นะคะ จะคล้ายกับหนูแก้วเอาไว้ตัดพืชนั่นเองค่ะ แล้วมันก็จะกลืนหินเข้าไปในกระเพาะเพื่อบดอาหาร ซึ่ง Triceratops เนี่ยจะมีลำตัวขนาดใหญ่แล้วก็หนักราว หกถึงแปด ตันกันเลยทีเดียว แล้วก็ยาวได้มากกว่า หกถึงสิบ เมตรเลยค่ะ Triceratops นะคะเขาจะมีวิถีชีวิตคล้ายแรดนะคะ ก็คืออยู่รวมกันเป็นฝูงเพื่อเล็มอาหารนะคะ เมื่อถูกคุกคามจากนักล่านะคะ Triceratops เนี่ยเขาจะก็จะหันหน้าเป็นวงกลม ให้ตัวที่อ่อนแอหรือว่าเด็กกว่าอยู่ในวงล้อม เมื่อศัตรูเข้ามาใกล้ Triceratops นะคะ เขาก็จะพุ่งชนด้วยแรงชนกว่า หก ตันนั่นเองค่ะ Triceratops นะคะ ดูเผินๆอาจจะเหมือนมีสามเขา แต่ว่าจริงๆแล้วเขาด้านหน้าของ Triceratops เนี่ยเป็นเพียงโปรตีนที่มีความอ่อนคล้ายนอแรดค่ะ ส่วนสองเขาหลังที่อยู่ที่ตานะคะจะยาวราวหนึ่งเมตร แล้วก็เวลาเขาต่อสู้กับศัตรูนะคะ แทงเพียงครั้งเดียวก็อาจจะตายได้เลยค่ะ ค่ะและตัวละครตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือทีแรนโนซอรัสหรือเราจะเรียกว่า T-Rex นั่นเองค่ะ ชื่อของเขาจะแปลว่ากิ้งก่าทรราชค่ะ เขาจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ T-Rex นะคะเวลาเดินเขาจะเดินสองขา แล้วก็จะมีกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่เพื่อสร้างความสมดุลค่ะ และหางของเขาก็จะมีน้ำหนักมาก ขาหลังก็จะใหญ่แล้วก็ทรงพลังทำให้ T-Rex เนี่ยสามารถเดินแล้วก็วิ่งได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วขาหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดเล็ก แต่ว่ามีสองกรงเล็บค่ะทำให้สามารถล่าเหยื่อได้อย่างง่ายดายขึ้น เจ้าทีแรนโนซอรัสหรือว่า T-Rex ของเราเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนพื้นพิภพนะคะ วัดความยาวได้ สิบสองถึงสิบสาม เมตร สูง สี่ถึงหก เมตร และมีน้ำหนักตัวถึง สิบหกถึงสิบแปด ตันเลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักตัวละครของเรื่องทั้งหกตัวไปแล้ว เรื่องตามรอยไดโนเสาร์ของเราเนี่ยน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาอ่านนิทานเรื่องตามรอยไดโนเสาร์กันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะฝากการบ้านให้เด็กๆสรุปตัวละครของเรื่องนะคะ เป็น mind mapping ลงในกระดาษ เอ สี่ หรือว่าสมุดรายงานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ